กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lena Azure Realm กับผม NT Channel นั่นเองนะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกม MMORPG นะครับผมที่ภาพสวยมากๆ รวมถึงก็จะมีภาษาไทยด้วยเองนะครับผมเข้าใจได้ไม่ยากเลยเนาะซึ่งส่วนตัวผมก็เล่นมาตอนนี้ถึงเลเวล 191 แล้วนะครับผมคือติดงอมแงมมากๆครับผมคือสนุกจริงๆนะคือฟาร์มเวลเพลินมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมเขารวมถึงเขาก็จะมีระบบต่างๆ มากมายจริงๆทุกคนคือเยอะมากๆครับผมระบบดูดิโอ้โห เลือกทำไม่ถูกแล้วเนี่ยคือระบบเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะฮะรวมถึงเพื่อนๆเพียงแค่เล่นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับในเรื่องของ VIP ฟรีแล้วครับผมส่วนตัวตอนนี้ผมไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับแต่เลเวล VIP เนี่ยผมได้มาฟรีตอนนี้ถึงเลเวล 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าเกมนี้นะผมไม่จำเป็นต้องเติมก็เก่งได้นั่นเองนะครับผมและก็สามารถติด top เซิร์ฟได้ถ้าเราขยันนะซึ่งวิธีการโหลดเกมนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปสอนโหลดกันก่อนละกันเนาะ สำหรับการโหลดเกมนะฮะอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมให้กดลิงก์ด้านล่างของเรานะครับผมต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับผมถึงจะสามารถโหลดเกมได้เนาะซึ่งเกมที่เราจะพามาโหลดคือ Lena Azure นั่นเองนะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อเกมได้เลยละกันนะครับผมนี่ครับก็คือตัวเกมนะอย่างที่บอกนะครับผมเราต้องทำการโหลดแอปพลิเคชันลิงก์ด้านล่างของเราก่อนนะครับผมไม่สามารถโหลดตัวเกมมาได้เลยนะฮะและพอเพื่อนๆโหลดเสร็จนะครับผมสามารถเข้าเกมได้เลยละกันนะครับผมพอเข้าวิธีการสมัครนะครับก็ง่ายมากนะครับใช้เพียงแค่อีเมลของเพื่อนๆก็สามารถสมัครได้แล้วจ้ะหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จนะครับผมแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ลงได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเลือกอาชีพนะครับผมซึ่งมันก็มาจากตำนานจีนนั่นแหละนะครับผมมีหลายตัวละครมากๆครับผมมีทั้งหงอคงนะครับผมดูดิมีตีซือนะครับผมดูตัวละครตีจังก็มีนะครับมีตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับผมหลายอาชีพมากๆนะครับและแต่ละตัวละครก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกเล่นกันได้ละกันนะครับผม เห็นไหมครับผมวิธีการโหลดเกมนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลยละกันนะผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมกับเกม Lena Azure Realm นะครับผมเป็นเกมแนว MMO ที่ผมรู้สึกว่าฟาร์มเวลเพลินมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยละกันเนาะซึ่งก็ขอรับ quest สักครู่ละกันนะครับผมเดี๋ยวขอพาไปโจมตีกันหน่อยละกันนะ ซึ่งการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะผมก็จะมีในการที่ฟาร์มเวลแบบปกตินะผมเนื้อเรื่องปกตินะฮะแล้วก็การลงดันตีบอสแบบเดียวแบบทีมมีหมดเลยละกันนะครับแต่ผมจะตีบอสแบบเดี่ยวให้ดูกันก่อนละกันนะครับผมมา ว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงคร่าวๆครับผม มันจะมีในการ auto AFK อยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็เลยกด AFK ไปเลยละกันนะครับผมเห็นไหมนี่นะผมยกเลิก AFK เราสามารถกดได้เลยนะแต่ผมไม่กดนะครับผมและรวมถึงมีร่างเทพด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเป็นร่างเทพไปดูละกันครับซึ่งแปลงเป็นร่างเทพเนี่ยมันก็จะเป็นคนละอาชีพกับของเรานะครับผมมันก็จะแปลงเป็นตัวละครตัวอื่นนะซึ่งร่างเทพเนี่ยเราสามารถหาตัวละครอื่นมาเล่นได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ว่าร่างเทพเนี่ยจะมีอะไรบ้างละกันเนาะโอเคครับอันนี้เป็นร่างเทพครับซึ่งอาชีพที่ผมเล่นเนี่ยอาชีพผมจะเป็นหงอคงนะครับผมซึ่งอาชีพก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นเลยละกันนะฮะว่าอาชีพเยอะจริงๆเกมนี้ รวมถึงดูครับตีบอสอย่างมันเอฟเฟกต์อลังการมากครับผมตึมตามตึมตามนะฮะดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระหน่ำ summer sale จริงครับดูหงอคงรวมถึงมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะฮะซึ่งสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการเพิ่ม status ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีการโดน damage เบาลงอะไรทำนองนั้นนะฮะ อย่างที่ณตอนนี้เกมแนะนำของเรานะครับเกมแนะนำให้เราซื้อตัวละครตัวนี้นะครับผมเพื่อจะเป็นการที่ ได้รับในเรื่องของลด damage 10% นั่นเองนะครับผมซื้อไปเลยเพราะว่าเราก็ถือว่านี่อยู่แล้วนะครับผมมีหยกเหลือเฟือนะฮะ ซึ่งไอ้ซื้อตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยผ่านมอนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะลด damage ที่ได้รับเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการผ่านบอสมากขึ้นนะทุกคนนะแม้พลังของเราจะไม่สามารถสู้บอสได้พูดตามตรงเพราะบอสตอนนี้เลเวล220แต่ผมเลเวลแค่190นะครับผม มันก็เลยอาจจะดูตึงๆนิดนึงแล้วกันนะฮะ รวมถึงอย่างที่ผมบอกไปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของเทพนะครับผมเราสามารถเลือกเทพได้เยอะแยะมากมายครับผมแต่มันก็จะต้องรอในการปลดล็อกอีกนั่นเองนะฮะณตอนนี้ผมมีเทพแค่ตัวเดียวทุกคนเพราะว่าเลเวลยังไม่ได้โหดมากนะครับผม
ข้าเป็นกระบี่ที่คมที่สุดในมือเจ้า
นี่ รวมถึงเห็นไหมฮะเสียงพากย์เป็นเสียงไทยด้วย เป็นไง โคตรฟินนะฮะ
ทำลายเจ้า
และตัวละครดูดิเยอะมากอ่ะดูดิโอ้
หรือทำลายตัวเอง
ขอความสงสารจากข้า
โห น่ารักมากอ่ะ
เทพสวรรค์แบก
ดูโอ้โห
เทพสวรรค์พิพากษา
โอ้โห
และไม่มีใครกีดกันเทพสวรรค์ได้
อลังการมาก ของจริงป่ะทุกคนดูดิแค่ตัวละครเทพสวรรค์นี่ก็ออกเป็นแนวเทพแล้วนะครับผมไปเท่เลยแหละต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะช่วยอย่างที่บอกไปเลยว่าจะมีทั้ง เพิ่ม damage ได้ทำ damage ได้แล้วเราก็สามารถอัปเกรดในเรื่องของเลเวลสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงได้นะครับไอ้ซึ่งของพวกนี้เราสามารถหาจาก dungeon ทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมหาได้ไม่ยากเนาะพวกของ dungeon ทั่วไปเนาะ เดี๋ยวเรามาฟักไข่เล่นกันดีกว่าทุกคนนี่ เราได้ที่ฟักมาแล้วครับผมเราฟักไปเลยครับต้องรอเวลา1ชั่วโมงเลยนะโหนานเลยและประเด็นคือมันต้องเติมนะครับผมสำหรับในการเปิดช่องนะซึ่งตอนนี้เราไม่มีเปิดช่องแล้วก็ต้องรอต่อไป โอเคครับตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่3ตัวนะครับผมสัตว์เลี้ยงมีเยอะมากครับดูดิ มีหลายตัวละครจริงนะครับดูโคตรเท่อะซึ่งวิธีการหาสัตว์เลี้ยงแบบเทพๆนะครับผมเกมนี้ก็แจกด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เพียงแค่ทำภารกิจให้ครบนะครับผมรับไปเลยนะครับผมสัตว์นี่ครับผมสัตว์เลี้ยงระดับแร โอ้โห โคตรเท่ฮะอันนี้คือตรงธีมเรามากนะครับผมเป็นนาจาใช่ไหมทุกคนเหมือนเทพนาจานะฮะเพราะดูจากวงล้อตรงเท้าเขานะก็ไม่รู้กันว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เห็นไหมอ๋อใช่นี่ครับผมนาจาผมมีชื่ออ่านไม่อ่านไงโอ้โหมีชื่อให้อ่านไม่อ่านนะครับผมเพียงแค่ทำภารกิจนะผมก็สามารถได้รับแล้วนั่นเองนะครับผมง่ายภารกิจไม่ได้ยากมากมายเนาะ รวมถึงก็จะมีในเรื่องของนี่ครับผมเพียงแค่ login นะครับผมรับไปเลยฮะสำหรับ costume ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของอาวุธต่างๆที่เขาจะแจกให้กับเรานั่นเองนะฮะดู โอ้โห ใส่สูทผูกไทอย่างเท่ ซึ่งตอนแรกที่เราเลือกมานี่ยังเป็นหงอคงที่ใส่ชุดเกราะอยู่เลยนะทุกคนนะ แต่พอมาเป็นอย่างนี้คือแบบโอ้โห เอาเท่ซะแล้วละเพื่อนพาหนะนะฮะ ที่ก็สามารถ อันนี้คือไม่จำเป็นต้องเติมนะครับผม เราสามารถได้รับฟรีๆอยู่แล้วนะครับผมดู สัตว์ขี่นี่คือเยอะมากนะครับผมดู โอ้โห แต่พวกนี้อาจจะต้องเติมครับผมเนี่ย ไอ้พวกเท่ๆอาจจะต้องเติมนะ นี่เลย โอ้ยมีเรือกล้วยด้วยผม เรือกล้วยก็มีไว้ขี่นะทุกคนนะ เอาเรื่องจัด <laughs> นี่มาผม สัตว์เลี้ยงเยอะมากเลย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิ สัตว์ขี่ โอ้โห มังกร โอ้โห โคตรเท่ โคตรอันตราย และที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เราสามารถอัปเกรดได้หมดเลยเว้ย คือระบบในเกมนี้คือเยอะมากนะทุกคนนะ แล้วคือบอสเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย อึดจังวะ โอเค ใกล้ตายแล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอบอสตายดีกว่าครับ ซึ่งบอสตายนะฮะ เราก็จะได้รับของจิปาถะนะครับผม เริ่มถึงก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์สวมใส่ก็จะเพิ่ม status หลักของเราได้ดีมากๆนั่นเองนะฮะ โอเคผมบอสตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นปะครับ ได้รับในเรื่องของ XP เกี่ยวกับ VP ด้วยนะ ให้เยอะจัดอะดู รับไปเลยครับ เปิดให้หมดครับ เห็นไหม ได้มาแล้วนะผมสำหรับชุดเกราะนะครับผม ขั้น 5 ด้วยครับผม นี่เลยครับผมสำหรับที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมยิ่งเรานะฮะ หาอุปกรณ์นะครับผมที่เป็นแต่ละขั้นได้มากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหม มันก็จะยิ่งปลดล็อกนะครับผมสำหรับตรงนี้ที่ผมทำอยู่นะตอนนี้นะ ยังไม่ครบนะครับผม ขาดต้องเยอะนะฮะ ยังไม่ครบเลย ขาดอีกหลายจุดมากๆ ซึ่งไอ้ตรงที่เป็นสีทองเนี่ยคือเรามีแล้วนะครับผม แต่ที่อย่างเงี้ยคือยังไม่มีนะฮะ เราก็ต้องไปฟาร์มเมื่อกี้แหละนะครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม จนเราสามารถเก็บครบ ซึ่งพอถึงขั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของความ rare แล้วก็ในเรื่องของดาวด้วยนั่นเองนะครับผม ยิ่งดาวเยอะ ยิ่งความ rare เยอะ ยิ่งขั้นเยอะก็จะยิ่งโหดมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะฮะ เห็นไหม คือระบบนี่คือแบบมีหลายขั้นมากๆ ซึ่งณตอนนี้นี่คือผมเนี่ยยังไม่ได้ถึงกับโหดมากมาย ผมเต็มที่ได้แค่ขั้น6 1ชิ้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ต้องฟาร์มเรื่อยๆนะครับผมถึงเราจะโหดนะ รวมถึง costume เกมนี้คือเยอะจริงๆนะครับ อย่างที่บอกไปเลยก็จะมีทั้งปีกด้วยครับผมดู โอ้โห เท่จัดอ่ะ อันนี้คือปีกคือเท่มากครับผม ซึ่งปีกเราก็สามารถอัปเกรดได้ครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของสมบัติครับผม อันนี้ feel คล้ายๆกับแบบว่าเป็นที่ห้อยอยู่ข้างหลังนั่นแหละนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเท่อยู่ครับผม อันนี้คือได้เท่เลย แล้วก็จะมีสัตราวุธนะครับผมที่เป็นอาวุธให้กับเรานะครับผม อาวุธนี่ก็มีแบบแฟชั่นด้วยนะ โอ้โห ออร่าแบบออร่าจับจะจัดนะทุกคนนะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ผมมีสตาร์วุธครบแล้วนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของสมบัติแล้วนะฮะ พอเราใส่เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยเห็นปะ มันก็จะลอยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอาวุธ costume ประมาณนี้เลยละกันนะครับผม แล้วก็จะมีดูดิ กิกี้ของเราเต็มตัวไปหมดเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นลิงหรือว่านี่ครับผมสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะ โอ้โห คือตัวละครเต็มไปหมดอะทุกคนตัวละครเยอะมาก และเกมนี้สามารถอัปเกรดในเรื่องของเลเวลได้ด้วยนะครับผม และถ้าเราสามารถจุติได้นะครับผม เราก็ได้รับในเรื่องของ skill ใหม่ที่ปลดล็อกมาด้วยเลยนะฮะ แต่ณตอนนี้ผมยังไม่สามารถจุติได้เลยนะครับผมเลยต้องรอกันไปก่อนละกันนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็ยังเหมือนเกมแนว turn-based ทั่วไปนะผมที่จะมีในเรื่องของ quest ได้ทำนะ ซึ่ง quest ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับผมเราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่า quest แต่ละอย่างเนี่ยจะได้รับในเรื่องของอะไรเป็นหลักนะอย่างเช่นก็จะเป็นในเรื่องของเพชรในเรื่องของวัตถุดิบ ในเรื่องของ XP นะ ซึ่งช่วงแรกผมแนะนำว่าเป็นในเรื่องของ XP ดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นให้เราปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้นเนาะ และเกมนี้อย่างที่บอกไปเลยเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็เป็นเสียงพากย์ไทยด้วยเนี่ยนะครับ very good มาก อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับในเรื่องของโค้ดนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปหานอกเว็บในเว็บอะไรต่างๆเลยนะครับ เราสามารถกดเข้าแอปพลิเคชันแอป X7 Game ได้เลย มันก็จะพาไปนะครับผมในเรื่องของการกรอกโค้ดแล้วนี่ครับ อันนี้ผมกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมี 3 โค้ดนะครับนี่นะฮะพอเรา Copy มาเสร็จนะครับผมเราก็สามารถมากรอกภายในตัวเกมได้เลยละกันนะครับผมกดเข้าที่คำว่าแลกนะฮะตรงนี้ก็สามารถกรอกได้เลยครับผมแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลพื้นฐานแล้วนั่นเองนะฮะและเกมนี้คือ dungeon โคตรเยอะนะทุกคนนะก็อย่าลืมมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมก็มี dungeon ที่แบบว่าตะลุยด่านไปเรื่อยๆรวมถึงก็จะเป็น dungeon รายวันนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นคร่าวๆเลยละกันนะครับผมซึ่งไอ้ dungeon พวกนี้เราต้องลงให้หมดอยู่แล้วแหละนะครับผมเพื่อจะได้รับในเรื่องของทำให้เราเนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีแจกทั้งไข่สัตว์เลี้ยง อัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมที่อัปเกรดเทพนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของการแจกเพชรนะครับผมที่จะมอบให้กับเรา ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าควรลงให้หมดนะครับผมเพื่อได้รับนะครับผมทั้ง XP และก็ของที่รอเราอยู่ละกันนะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็มีประมาณนี้ละกันนะผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมหน่อยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.